คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า ราวกับว่ามีสคริปต์บางอย่างกำหนดชีวิตเราไว้แล้วตั้งแต่ต้น ฉันเชื่อว่าชีวิตมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ มันไม่ใช่แค่โชคชะตา แต่คือการเดินทางที่เราเลือกเองได้ทุกวัน และหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี คือ Intention หรือการตั้งเป้าหมายในทุกๆเช้านั่นเอง แต่ไม่ใช่แค่การคิดลอยๆว่า วันนี้ฉันจะรวย หรือวันนี้ฉันจะมีความสุขนะ นั่นมันผิวเผินไปหน่อย สิ่งที่ฉันอยากชวนคุณทำมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ เคยไหม วันที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ไม่รู้จะไปทางไหนดี นั่นแหละคือสัญญาณที่บอกว่า คุณจำเป็นต้องตั้ง intention ให้ชัดเจน วิธีที่ฉันใช้แล้วได้ผลเสมอ คือการเริ่มจากความรู้สึก ลองถามตัวเองในเช้าวันนี้ว่า ฉันอยากรู้สึกอะไร ฉันอยากเป็นคนแบบไหน ฉันอยากส่งต่อพลังงานอะไรให้กับโลกใบนี้ สมมุติว่าคุณรู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนแอ หมดพลัง คุณอาจจะตั้ง intention ว่า วันนี้ฉันขอเป็นภาชนะที่เปิดรับพลังงานดีๆ จากจักรวาล ฉันจะอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้เยียวยา และฉันจะปล่อยวางทุกสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ เห็นไหม มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่คือความตั้งใจที่มาจากข้างในจริงๆ และเมื่อคุณตั้ง intention แบบนี้แล้ว ทุกการกระทำของคุณในวันนั้น มันจะสอดคล้องกับ intention ที่คุณตั้งไว้ ตอนนั้นฉันเองก็เคยรู้สึกเหมือนกัน เหมือนจมอยู่ในความมืดมิด มองไม่เห็นทางออก แต่พอฉันเริ่มตั้ง intention ทุกเช้า ทีละเล็กทีละน้อย ชีวิตฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป ฉันเริ่มมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ ฉันเริ่มกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และฉันก็เริ่มมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูง่าย แต่การลงมือทำจริง ๆ มันต้องใช้ความอดทนและความสม่ำเสมอ แต่เชื่อฉันเถอะมันคุ้มค่า ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่เริ่มต้นจากการตั้ง intention เล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆเช้า แล้วดูว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมให้ความเมตตาต่อตัวเอง อย่าตัดสินตัวเอง ถ้าวันไหนคุณพลาดพลั้นไปบ้าง เพราะทุกการเดินทางมันย่อมมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา แล้ววันนี้คุณอยากตั้ง intention อะไรให้กับตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน และถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ เพราะทุกการเจ็บมันคือจังหวะที่จักรวาลกำลังสร้างคุณคนใหม่